สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านพบกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เป็นเพจและช่อง YouTube สายมาดามเมียฝรั่งที่ใช้ชีวิตง่ายๆ สามีเราไม่ร่ำรวย และตัวเราก็ไม่มีต้นทุนชีวิตจากเมืองไทย เรียกว่าชีวิตแบบติดลบกันทั้งคู่ แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสวีเดน ตัวดิฉันเองต้องการการทำงานนะคะ เมืองที่อยู่ในสวีเดนเป็นเมืองชนบทเล็กๆ หางานทำยากมากค่ะ ต้องไปเรียนนะคะ แล้วก็เลือกสาขา งานที่ในเมืองเล็กๆแบบนี้ต้องการ ดิฉันเป็นคนไม่รอเวลานะคะ พอแต่งงานกับสามีมาตั้งแต่เดือนแรกก็เริ่มทำงานเลยในตำแหน่งแม่บ้านโรงแรมที่ประเทศนอร์เวย์ อยู่ห่างจากบ้านเรา หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตัวดิฉันและสามีเลือกที่จะไปทำงานในประเทศนอร์เวย์ค่ะ เพราะว่า อัตราค่าแรงสูงกว่า แล้วคือเราอายุมากกันแล้วทั้งคู่นะคะ ทำงานที่ได้ค่าแรงมากกว่า เสียภาษีมากกว่า เราจะสามารถ ย่นระยะเวลาการทำงานแบบไม่ต้องรอจนเกษียณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เงินสะสมของเราเพียงพอกับการดูแลตัวเองได้ เมื่อเกษียณอายุเราก็สามารถหยุดทำงานได้ ก็เลยเลือกที่จะไปทำงาน เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกย ทำงานในประเทศนอร์เวย์ให้ได้สัก ยี่สิบ ปี เกษียณอายุก็จะได้เงินบำเหน็จบำนาญที่ดูแลตัวเองได้อย่างสบายค่ะ รูปแบบการใช้ชีวิตก็จะเป็นการใช้ชีวิตแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ใครก็ตามที่ติดตามดิฉันอยู่เนี่ย ผู้หญิงไทยที่ชอบมีความเป็นอยู่การกินอาหารต่างๆ อาหารไทย อาหารอีสานนะคะ บางคนจะมีข้อจำกัดความคิดของตัวเองเยอะมากเลยว่า อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ดูช่องนี้ไว้นะคะทุกคน ทำอะไรให้มันง่ายๆค่ะ อย่าไปขีดกรอบอะไรให้กับตัวเองเยอะ ดิฉันเป็นลูกอีสานคนหนึ่งนะคะ เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็ชอบกินอาหารอีสานที่สำคัญเลยข้าวเหนียวเนี่ย จะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ชอบมาก โดยเฉพาะกินกับอาหารอีสาน คราวที่แล้วดิฉันเพิ่งทำซุปหน่อไม้ให้ทุกคนชม ก็กินกับข้าวเหนียว โอ้ยทุกคน แม้แต่ข้าวเหนียวกับไข่เจียว ข้าวเหนียวกับปลากระป๋องก็อร่อยค่ะ บางคนก็จะงงค่ะ เมียฝรั่งใหม่ๆที่มาอยู่ แล้วเราจะทำยังไง เตาเมืองนอกนะคะ เขาจะเป็นเตาแบบ แบบเตาไฟฟ้า แล้วเราจะนึ่งข้าวเหนียวได้ไหม แล้วเราจะมีหวด มีหม้อนึ่ง นึกถึงสภาพแบบการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ ทุกคนอย่าขีดกรอบให้ชีวิตตัวเองมันง่ายมาก ทุกบ้านในสวีเดนนะคะ หรือนอร์เวย์ก็ตามจะมีก๊อกน้ำน้ำร้อนน้ำเย็น วิธีง่ายๆเลยค่ะ ทำแบบนี้ได้กินข้าวเหนียวในเวลาหนึ่งชั่วโมง เปิดน้ำร้อนจัดค่ะ แช่ข้าวเหนียว ล้างข้าวเหนียวหนึ่งครั้ง แช่ไว้ในน้ำร้อนหนึ่งชั่วโมง เอาแล้วเราทำยังไง เวลาเรานึ่งเราต้องมีหวด มี มีหม้อนึ่งไหม ไม่ต้อง นั่น ดิฉันเตรียมแล้ว เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวให้ชม ใช้แค่นี้ค่ะ กระชอนที่มันเป็นเหล็กแบบนี้นะคะ นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้หนึ่งชั่วโมง เอาน้ำออก เอาใส่กระชอน แล้วใส่เครื่อง อ่า ใส่หม้อ เปิดนึ่งไปเลยค่ะ ห้านาทีกลับด้าน อีกสามนาทีกินได้เลย นึ่งข้าวเหนียว เจ็ดนาที แปดนาทีก็กินได้ รอชมนะคะ
นึ่งข้าวเหนียวตามสูตรนี้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็กินได้เลยค่ะ ถ้าน้ำร้อนจัดๆเราแช่แค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ รับรองค่ะว่าข้าวเหนียวนุ่มเรียงเป็นเม็ดสวยงาม เป็นวิธีนึ่งข้าวเหนียวทางลัดสำหรับสาวไทยในต่างแดน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
ตอนนี้นึ่งไปห้านาทีแล้วนะคะ นี่ ข้าวเรียงเม็ดสวย กลับด้านค่ะ แล้วก็นึ่งไปอีกสามนาที เสร็จเลยค่ะ พลิกข้าวนั่นเองนะคะ ใครมีใบเตยสดก็คือเอามาใส่ตอนนึ่งนะคะ ข้าวจะหอม อันนี้เป็นข้าวตราฉัตร ถุงละสองกิโล นี่ค่ะทุกคน สุกแล้วนะคะ เรียงเม็ดสวยมาก
แค่นี้ค่ะทุกคนได้ข้าว ข้าวเหนียวเม็ดสวยๆเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงคะ สูตรง่ายๆทางลัดปลดล็อกชีวิตกับมาดามบ้านนาสวีเดน ง่ายมากลองทำดูค่ะ
ข้าวเหนียวสุกแล้วนะนะคะทุกคน นึกถึงเมนู ทุกคนลองเดาใจสิคะ ก่อนที่จะเฉลยนะคะว่า พอมีข้าวเหนียวร้อนๆ พับซุปหน่อไม้ไปเลยค่ะ เรากินแล้ว สามวันติด หมดแล้วค่ะ ข้าวเหนียวที่นึ่งรอบแรกไม่ได้ทำคลิปให้ชม หมดไปแล้ว เดาสิคะ หน้าตาแบบนี้ อยากกินอะไรกับซุป เอ่อ กับ เอ่อ <laughs> ข้าวเหนียว เพิ่งกินเสร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าหิวอะไรนะ แต่เมนูในหัวรอแล้วค่ะ เราต้องกินให้ครบแปดมื้อทุกคน ไม่งั้นจะไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของจริงนะคะ เพราะฉะนั้นรอชมเลยว่า เมนู ที่เราจะเอามากินกับข้าวเหนียวนึ่งเม็ดสวยๆ คืออะไร ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมค่ะ เพจนี้ช่องนี้ก็คือ ทำนอกกฎฉีกกฎค่ะทุกคน เราอย่าไปขีดกรอบชีวิตให้กับตัวเอง โดยเฉพาะถ้าเรามาอยู่ในเมืองนอกนะคะ สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขในการกินก็คือการรู้จักประยุกต์ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในบ้านนอกแบบนี้ ก็คือเราไม่มีร้านไทยใกล้ๆ เพราะฉะนั้นที่เหลือถ้าเราติดอาหารไทยมากๆ เอาตัวรอดด้วยการประยุกต์ ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ที่บอกว่ามีข้าวเหนียวแล้วเราอยากกินอะไรกับข้าวเหนียวค่ะ ในวันที่เราไม่ได้อยู่ใกล้ห้าง อ่า ห้างเอเชียนะคะ มันจะมีต้นหอมต้นเล็กด้วยเนี่ยค่ะ แพงไหมทุกคน ต้นหอมต้นเล็ก อ่า เจ็ดสิบบาทค่ะ ไม่เอาค่ะ นี่เราจะซุปมะเขือค่ะทุกคน ที่บอกทุกคนว่าเราจะทำอะไรกินนะคะ โซนขายผักและผลไม้ค่ะ ในห้างฝรั่งนะคะ นี่เลยจ้า มาถึงบ้านแล้วนะคะ ซุปมะเขือของเราใช้มะเขือม่วง ตอนนี้ก็คือต้มมะเขือม่วงให้เปื่อยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้สุกเร็วทุกคน แล้วนี่เราก็มาคั่วพริกหอมกระเทียมค่ะ ใครที่เคยดูสูตรสำหรับคนที่ไม่ใช่คนอีสานเนาะ เคยทำ อ่า ซุปหน่อไม้ให้แล้ว ให้ชมแล้วก็แบบนั้นเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้เราเป็นซุปมะเขือ ใช้มะเขือม่วงนะคะ อร่อยเหมือนกันจ้า ทดแทนกันได้ค่ะ อย่าไปคิดเยอะ อย่ามัวแต่รอซื้อมะเขือจากไทย แพงมากทุกคน สี่ลูกร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ดิฉันก็ซื้อกินบ่อยนะคะ สี่ลูกร้อยห้าสิบบาท มะเขือ มะเขือเปราะจากประเทศไทย หลังๆก็กินมะเขือม่วงค่ะ เพราะว่าถูกกว่าเยอะมาก มาค่ะทุกคน โขลกพริกที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ หาทัพพี <coughs> เผ็ดค่ะ หาทัพพีไม้อยู่ทุกคน ไม่น่าจะหาเจอใช้อันนี้แล้วกันค่ะ อ่า มะเขือที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะ พักไว้ให้แบบน้ำหยดลงไป โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกให้แบบ
พริกจะเป็นพริกที่เผ็ดมากเลยนะคะ โย นี่ซุป ซุปมะเขือของเราค่ะ ถ้าใครแบบกลัวว่าเผ็ดมากก็ใส่เนื้อปลา <coughs> แต่วันนี้เราจะกินแบบเผ็ดๆค่ะ จะปรุงรสด้วยนะคะ ด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ตามด้วย ผงนัวค่ะทุกคน ต้องมีต้องใส่ เพราะมันเป็นน้ำพริกนะคะ ข้าวคั่วค่ะ หอมทอดนะคะ ชอบค่ะทุกคน ชอบส่วนตัว อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็โขลกค่ะทุกคน คลุกคลุกเคล้าเคล้า พร้อมกับผักเครื่องหอม วันนี้เรามีครบเลยต้นหอม ผักชี ใบสะระแหน่ค่ะ แค่นี้ค่ะทุกคน ไป เราไปกิน กับข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ยทุกคนเอ้ย แบบนี้คือ หืม น้ำลายไหลไหมคะ มาค่ะทุกคน จัดถาดข้าวกัน ซุปบักเขีย ไม่ต้องชิม เชื่อฝีมือตัวเองนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียว โห รับรองทุกคน กินอิ่มอะค่ะ เอ้ย กินหมดนะคะวันนี้ นี่เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคนจ๋า ของแก้เผ็ดและผักที่เรามีวันนี้นะคะ อ่า ปลากระป๋อง ราดพริกค่ะ หอมแดงค่ะ อ่า ผักสลัดนะคะ แทน แทนผักกาดได้ทุกคน ใบมิ้นท์ค่ะ ผักเราก็กินง่ายๆนะคะ บ้านนี้อยู่ง่ายกินง่าย ไปค่ะ เท่านี้เป็นไงคะ ไปกัน อยู่สวีเดนกินแบบอีสานกันนะคะ มาค่ะทุกคน เมนูวันนี้เรา กินด้วยมือเลยนะคะ แต่ปลากระป๋องต้องใช้ช้อน โอ้ย ชิมสิ ตอนทำไม่ได้ชิมเลยนะคะ อืม ทุกคน แซ่บมาก มะกอกน้ำค่ะ
ซุปบักเขียค่ะทุกคน อืม หวาน มะเขือหวาน อร่อย เผ็ดได้ที่เลย อืม ทุกคน แซ่บหลาย อืม แซ่บมาก นี่แหละจ้า กินอยู่ง่ายๆ อย่าขีดกรอบตัวเอง สำหรับสาวอีสานที่ดูวันนี้นะคะ อยากกินซุปมะเขือไปเลย มะเขือม่วง มีในห้างสวีเดนทุกห้างเลยค่ะ นอร์เวย์ก็มีทุกห้างนะคะ เอามาใส่แกงเขียวหวานก็แซ่บค่ะ ไม่อยากจะให้ดูเลยค่ะ จึ๊บๆ หมดเกลี้ยง เหลือแค่ซุปมะเขือ พร้อมกับหน้า แดงๆเหงื่อแตกนิดนึงค่ะ <gasps> เผ็ดอร่อย กินส้มแก้เผ็ดค่ะทุกคน เป็นยังไงคะ ดูคลิปนี้แล้วได้อะไรไอเดียดีๆบ้างไหมคะ ว่าชีวิตวันน่ะเป็นคนอยู่ง่ายๆค่ะ อยู่ง่ายแบบที่หลายๆคนนึกไม่ถึง <laughs> คนที่เคยเป็นลูกศิษย์ครูอาจจะตกใจก็ได้ว่า เอ๊ะ อาจารย์เป็นคนง่ายขนาดนี้เลยเหรอ จริงค่ะ วันเป็นคนอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ประยุกต์ปรับตัว เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเรามัวแต่รอพิธีรีตอง ชีวิตมันจะยุ่งยากทุกคน ทำอะไรให้มันง่ายๆ ยึดคติว่าง่ายไม่เดือดร้อนใคร แค่นั้นพอค่ะ ง่ายไม่ผิดกฎหมาย ไม่เดือดร้อนใคร แค่นั้นพอชีวิตจะมีความสุขมากๆ หวังว่าคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่มาใช้ชีวิตในต่างแดน และก็อาจจะได้เมนูดีๆ ไปกิน ลองทำดูค่ะ ซุปมะเขือม่วง อร่อยมาก ข้าวเหนียว ตักมาครึ่งนึงอะ หมดอีกแล้ว หมดจริงหมดเกลี้ยง กินข้าวเหนียวไม่ได้ ถ้าสะกดจิตตัวเองไม่อยู่จะไปตักเพิ่มแล้วค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ มันมันแน่นท้องจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกคนทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ